สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเด้อ อยู่เฮือนอยู่ซานเบิดมื้อแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ บรรยากาศก็ดีดี มื้อนี้คือสิแดดเนาะ เห็นบ่ แดดออกทางหลังเฮานี่ เอาเด้ แดด แต่ว่าน่าสิเป็นแดดฝนบ่ หรือว่าจั่งใดแหละ เบิ่งดูเมฆนี่ มีเมฆหนาเป็นส่วนมากว่าซั่นซะ เมฆปกคลุม ยังเป็นแดดฝนอยู่หลายกว่าเฮาว่าพี่น้องเอ้ย ต้นหมากยมต้นนี้ก็ต้นบักใหญ่ สาวไลเป็นคนปลูก แม่น้องลัดดาวัน มื้อนี้ก็จักสิได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็คิดว่ายังได้อยู่เฮือนหลายกว่าอยู่เนาะ เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ไปเบิดมื้อเด้ มื้อวานนี่เป็นมื้อห่อข้าวสาก ห่อข้าวประดับดินเนาะ บ่แม่นห่อข้าวสาก ห่อข้าวประดับดิน ห่อข้าวสากนี่สินำหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ ห่อข้าวประดับดินก่อน <coughs> มื้อวานนี่ก็ได้มีโอกาสไปเฮ็ดบุญช่วงเฮือ แต่ว่ามื้อนี้ <coughs> ยังบ่แน่ว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเนาะ ถ้าเบิ่งตอนสิสวยๆ พุ้นล่ะ แต่ก็อยากไปอยู่ อยากพาพี่พาน้องออกไปหาเที่ยวหาชมเบิ่งบรรยากาศทางนอกว่าซั่นซะเนาะ เวลาที่ว่าบ่ได้อยู่กับลูกกับเมียก็สิออกไปข้างนอกแล้วถ่ายเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ส่วนว่าลูกชายก็นอนเดี๋ยว ปิ้งปลากะบอกพี่น้องเอ้ย คือมันแท้ ชวดๆ อยู่
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ ข้าวสวยเฮา ปิ้งปลากะบอก ตำหมากถั่ว ตำถั่วหาหน้ากินอันนี้มันจะเป็นแจ่ว จิ้มหน่อไม้ จิ้มหน่อไม้ไล่เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน กินข้าวลูกชายก็ตื่นเลย เฮ้ย เบิ่ง ตื่นไวตื่นว่าแท้ๆ มา เพิ่นเว้านำเอื้อยเพิ่น
สบายดีป่ะ
เฮ้ ฮะ ฮะ
เฮ็ดหยังนี่
ยิ้ม ยิ้มยิ้ม ยิ้ม ตื่นลงมายังไวแท้ นอนแป๊บเดียว ตื่นแล้ว เข้าไปเร็วๆหิวข้าวแล้ว
เฮ้ยมาทำลูก ต้องมา
หิวข้าวแล้ว
ต้องหายืนครับ ติ๊บเข่า
หัวเลย
ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นแล้วลูกชาย
นอนข้าวเดียว
เอาหน่อไม้บ่
อากาศถ่ายเบิ่งนอนลงได้นี่มาบัดนี้ตื่นแล้ว
ไวว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาสิเอาหน่อไม้
ฮะ
มา
ยก แซ่บดีปลากระบอก
เอาหน่อไม้นี่ให้มัน
มันดี
ชื่อหน่อยโพด
ทำไมตัวนี้อ่อนๆจ้ะ
ขวดละ10ขวดละ10,000เอ้ยสองขวด15
มันกากิโลได้
เอาโลด
มันอ่อน
อธิบายเอาบ่มีปลากระบอก ชื่อเลย
ไอ้กบ อืม แซ่บบ่
เพิ่นบ่เอา อะไรหางมัน โอ้
ปากเพิ่น
ใหม่จิ้มมันแซ่บ
จิ้มยัง
จิ้มแจ่ว
จิ้มแม่ไหนเนาะ มาจิ้มแจ่ว ผักงามๆเหรอ แมงไม้มากัด
เหมือนแมงไม้ บง
มันบ่อยู่ในใบนี่บ่ซะ
แมงดีใส่ฝุ่นมันบงกัด ฝุ่นขี้ไก่นะว่าหมัก ใช่แล้ว ใช่แล้วมันบงตามมาแล้ว ไม่ใช่เวลาเขาไปเด็ดตัวใดมันขี้ลายตัวใดบงห้ำเลยเด็ดออกเลย มันก็สิไปนำกันเลย ตาย
ยังกินบงนำลูก
ผักมีบงนะคะว่าผักปลอดสาร
ปลอดสารตะกั่ว
พอโสได้แห่งทำไม ซื้อกระถางมันบ่มาหว่านหมักเม็ด
หวานได้สิ
หว่านแล้วก็ใส่กระถางมันออกแล้ว ฝนตกแล้วก็โจมเข้าใน มันตกหลายก็ดี
มันออกข้างเลยบ่
กระถางมันสิปลูกดอกไม้ พอกินมันแพงพี่น้องเอ้ย มักเล่นนั่นลูกละ1,000 กีบ ตกเป็นเงินบาทบ่เท่าไหร่
หน่วยละบาท
คือ น้องยะ
หน่วยละ2 บาท
สิบ่ใส่มันนั่นแหละ
กะปินั่นแหละใส่กะปิก่อน
อะไรบอก
กะปิ
ไม่ใช่
นี่กะปินั่นหน่วย
วันคืออบไก่ ไก่อบฟาง
งบกระเถือ
ก็คือบ่อบ อบบ่เป็น
มันมีฟาง
เปลือง
มา
ขาว
ลองเด้อ
ตะกั่วในพงสีนั่น ตอนนี้แห้งบักนั่น เราโหแขวนั่นบ่ดีไว้แล้ว
เพิ่นก็ได้กินแล้วเพิ่นเลยบ่ซอ นั่งกินต้มหน่อไม้คือกัน
แซ่บบ่ แซ่บบ่ กูเรียกมึงปลาลุงแซ่บบ่
ลาละพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ลาปลาลุงบ่ครับลุง กินต้มหน่อไม้ติลูก บ่มาเมื่อกี้ต้มหน่อไม้บ่ เออ ลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอื้อยลัดดาน้องรุ่งนำเด้อเนาะ สำบายดี สำบายดี